จงละหมาดเถอะพี่น้อง กิยามุลไลล์ ตะฮัจญุด อย่าทิ้งเถอะในชีวิตท่าน มันคือแสงสว่างในชีวิตท่าน คนที่ลุกขึ้นมาตะฮัจญุดกลางคืนเนี่ย เวลาที่มนุษย์มันหลับหมดแล้วท่านลุกขึ้นมาได้ อัลลอฮุอักบัร ขอสิ อยากได้อะไร บอกอัลลอฮ์สิ ผิดอะไรมาบอกอัลลอฮ์สิ อัลลอฮ์จะไม่รับดุอาท่านเหรอ ท่านยอมทิ้งความสบายดุนยา ลุกขึ้นมากลางคืน อัลลอฮ์จะทิ้งท่านยังไง อัลลอฮ์ใช้คำว่าลิกัดสำหรับวันพรุ่งนี้ เจ้าเตรียมอะไรหรือยัง กับวันกิยามะฮ์เจ้าเตรียมอะไรหรือยัง วันที่เจ้าต้องเจอเจ้าเตรียมอะไรหรือยัง ทำให้อัลลอฮ์เห็นว่าท่านอยากได้สวรรค์สิ ให้อัลลอฮ์เห็นว่าท่านต้องการ ให้เหมือนกับดุอาที่ท่านขอกับอัลลอฮ์สิพี่น้อง อินชาอัลลอฮ์